สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับเซลล์พายอีกครั้งนะคะ เช่นเคยค่ะ เซลล์พายอยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะ เซลล์พายจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งที่ได้มาทำการมาซื้อรถกับเราค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำชื่อเล่นนิดนึงค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะพี่
ครับครับสวัสดีครับชื่อเสครับชื่อเล่นชื่อเสครับ
พี่ชื่อ เสพี่เส
ครับ
โอ้โห พี่เสน่ากลัวนะพี่เนาะ <laughs> แต่พี่น่ารัก มาสอบถามพี่เสนิดนึงนะคะว่าพี่เสรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
อ๋อก็พวกแนะนำมา
พวกแนะนำมานะ
อ่าแนะนำมา
พี่มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่จ๊ะ
ก็มาครั้งแรกไงนะครั้งแรกนะครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะพี่ แล้วเป็นไงบ้างคะพี่บรรยากาศโดยรวมในสายตาของพี่ศูนย์ของเรา
บรรยากาศดีมากดีมาก
ดีมากมีตรงไหนให้ปรับปรุงแก้ไขไหมคะพี่
<laughs> ดีมาก ก็ดู ก็ว่าน่าจะดีอยู่แล้วนะดีอยู่แล้ว
ดีแล้ว ไม่มีตรงไหนเลยคะพี่พูดได้นะคะพี่พูดได้
<laughs> ไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีไม่น่าจะมีดีบริการอะไรดีหมดเออ
ดีหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ใช้ได้
แล้วอะไรทำให้พี่ตัดสินใจอะซื้อรถกับทางศูนย์รถยนต์ โตโต้คาร์ของเราคะพี่
ก็
โดนใจไหมคะพี่
มันโดนใจโดนใจ
ถูกใจไหมคะเจ้าคันนี้
ถูกใจถูกใจถูกใจ
ถูกใจใช่ไหม
ครับ
แล้วเซลล์จ๋าบริการพี่เป็นไงบ้างคะ
เซลจ๋าก็สุดยอด
สุดยอด
บริการ
มีตรงไหนต้องปรับปรุงไหมคะพี่
<laughs> ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยเหรอคะพี่
ดีมากดีมาก
และ
อัธยาศัยก็ดีอะไรดีดีทุกอย่างครบ
ดีหมดเลยเหรอคะพี่ไม่มีที่ติเลยใช่ไหมคะ
ดีหมดดีหมด ไม่มีไม่มี
ถ้ามีเพื่อนมีพี่น้องญาติพี่น้องอย่างเงี้ย พี่จะแนะนำมาซื้อรถกับเราไหมคะพี่
ต้องแนะนำมาแน่นอนที่นี่
ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะพี่เส สุดท้ายค่ะพามีแบบประเมินว่า เซลล์จ๋านะคะ จะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่ ผ่านในสายตาพี่เสหรือไม่นะคะพาจะนับ1 ถึง 3ถ้าเซลล์จ๋าผ่านในสายตาพี่เสเป็นมาตรฐานโตออโต้คาร์ที่คุณวางใจ ให้พี่เสยกนิ้วแล้วบอกว่าเซลล์จ๋าสุดยอด แต่ถ้าไม่ผ่านในสายตาพี่เสก็ยืนเฉยๆข้างๆพาได้เลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเซลล์จ๋าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่ ผ่านในสายตาพี่เสหรือไม่ นับ1ค่ะ นับ2ค่ะ นับ3 ค่ะ
โอเค
โอเค ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เสฝากขออนุญาตเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะพี่ อวยพรให้พี่เสที่มาซื้อรถกับเราวันนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะพี่
ครับ
ขับรถขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะพี่เงินทองไหลมาเทมานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับ